จะสนุกแค่ไหนถ้าพวกเราขับรถไฟแข่งกัน
แหวนแหวนแหวนอยากยกล้อจังเลยโว้ย
รถไฟของใครจะเร็วกว่ากันไปรับชมกันเลย
แว่นแหวนแหวนแหว
ปูนจักจักจัก
เฮ้ย
น
จัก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 จ
โปรดั
ก
แหละ
พวกนายไม่มีใครห้ามฉันเลยเหรอว่ารถไฟที่ไหนมันร้องแหวนแหวน
ก็รถไฟสายแว้นไงเจ้ากบ
เออสายซิ่งไงจะก่อแหวนแหว
แหวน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 
น แหวนแหว
จัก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 
น
แหวน
จัก
เปิด
แหวน
แหวนจัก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 จ
เปิด
โอ้ยพอแล้วพอแล้ววันนี้ทุกคนครับเห็นรถไฟแบบนี้ทุกคนน่าจะรู้นะว่าเรามาทำอะไร
ัก เรามากินข้าวอ่ะเจ้ากบ
กินข้าวบนรถไฟ มันก็ต้องมาขับรถไฟสิ
วันนี้เราจะมาแข่งกันใช่ไหมเจ้ากบ
ใช่เราจะมาแข่งรถไฟกันนะเว้ยเพราะปกติเนี่ยโลกเราจะมีแข่งมอไซค์แข่งรถนู่นรถนั่นรถนี่แต่รถไฟไม่เคยเห็นนะมาแข่งกันนะ
แหวนแหว
แหวนแหวนแหวนเดี๋ยววันนี้ทุกคนครับเราก็เลยจะมาแข่งรถไฟกันโดยที่เกมแนวนี้เป็นเกมแนวเติมแล้วก็เติมแล้วก็เติมเติมเติมแล้วก็เติมแล้วก็เติมแล้วก็เติมเติมเติมช่วงคำถามประจำคลิ
น คำถามประจำคลิ ป
ปถ้าทุกคนมีรถไฟเป็นของตัวเองจะตั้งชื่อให้มันว่าอะไร
อย่าลืมกดไลค์และใส่ชื่อแอด Roblox ด้วยนะ
คำตอบไหนโดนใจรับไปเลย500โรสบาท
แล้วอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่มกบและหลามใน Roblox ด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นพวกนายเดี๋ยวเรามารับพวกของประจำวันและพวกนี้แล้วกันนะกดรับไปเลยไม่ต้องสนใจหรอกอันมีรับก็รับไปตรงไหนมีให้รับมีให้หมุนก็หมุนไปไม่ต้องสนใจอะไรเยอะ
รับเลยรับไปหมดเลยโอ้ยถ้าสุ่มได้ของดีๆแล้วก็ฉันจะโชว์พวกนายเด้อ
เอ้ยโชว์มาโชว์มา
เออนายโชว์ไปเถอะ
โอ้ยได้น้ำยารถไฟ 50%
จะไม่สนใจฉันจะกดรับเนี่ยกดรับไปเลยไม่สนใจหรอกของพวกนี้มันเป็นของไร้สาระพวกนายไปเหมือนฉันไหมสามารถ
โว้
rebirth ได้เลยว่ะเฮ้ยงั้นเรา rebirth เลยดิตอนนี้นี่ไงมันใช้เงิน
โอ้ย
rebirth หรออ๋อจริงด้วยใช้เงินในการ
ใช่
rebirth รถไฟเรา
โอ้ยฉันรีได้2 รอบเลยอ่ะ
ว้าวรวย
ฉันมีแค่200อะ rebirth ไม่ได้สักรอบเลย
โอ้โห เดี๋ยววันนี้เรามาเปรียบเทียบกันด้วยนะว่าระหว่างรถไฟสายเติมกับรถไฟสายฟรีใครมันจะโหดกว่ากันอันนี้คือการฝึกซ้อมใช่ไหมรถไฟ
จอดเขาอู่เลย
ขับอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ปล่อยไปใช่ไหมเราก็จะได้ค่าพลังงานรถไฟละมาถ้าเกิดว่าอยากฝึกกันต่อไปต้องมี 1,000 ทุกคนครับแล้วก็มีเยอะขึ้นเรื่อยๆไปเรื่อยๆตามที่เขาต้องการ
แล้วเราไม่ใช่เห็นภาพรถไฟเอเลี่ยนกระตุกแล้วเนี่ย
เออฉันก็เห็นของนายกระตุกเหมือนกันอ่ะฉลาม
สงสัยมันแรงไงมันอยากจะพุ่งมันอยากจะพุ่ง
เฮ้ยถ้างั้นลองแข่งเลยไหมล่ะตอนเนี้ยลีก20 วิด้วยอ่ะ
มาลองแข่งกันได้มาช่วงท้ายมาไหนลองแข่งดูซิเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหโคตรเซ็ง
อุ้ยเดี๋ยวรถไฟมันเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยแล้วพวกเราสูสีมากเลยตอนเริ่มต้นนะดูดิ
เออเนี่ยอยู่ชิดๆกันเลย
หมดแล้วทุกคนครับได้แข่งแค่นี้แหละ
อ้าว
เพิ่มพลังต่อเลย
มาเพิ่มพลังต่อเลยเอ้ยแต่จะว่าไปก่อนเพิ่มพลังขอดูดิว่าร้านค้ามีอะไรซื้อบ้าง
จอดเขาอู่ต่อ
เฮ้ยสัตว์เลี้ยงแพงสุดนี่คือ 888 โรสบักเลยเหรอ
คูณ 2,100 เจ้ากบโคตรโหด
อยากซื้อนะแต่ว่าฉันดูมันเปลืองเงินเกินไปฉันเอาแบบระดับเล็ก788พอละกัน
ถึงนายจะมีตังค์เยอะแต่นายก็ไม่กล้าซื้อหรอกตัวเนี้ยตั้ง 7,000 กว่า
เออมันแพงมากเลยอ่ะ
เอาจริงทุกคนครับอันไหนที่มันแบบว่าดูไม่คุ้มถึงแม้ว่าเราจะมีเงินเยอะเราก็ไม่อยากจะซื้อทุกคนครับซื้ออันนี้ก่อนละกัน788นะทุกคนแล้วก็มีอะไรซื้ออีกบ้างอ่ะลองมาดูกันดีกว่า
จะไปเห็นน้ำยามาใช่ว่านายควรซื้อน้ำยานะเจ้ากบ
วันนี้น้ำยาลงน้ำยาเหรียญเนาะรถไฟนู่นรถไฟนี่อ่ะซื้อดีกว่ามาเอาซื้อแบบว่าครึ่งชั่วโมงนี่แหละ อันนี้สัตว์เพิ่งซื้อมาทุกคนครับก็ประมาณนี้มันสามารถที่จะอัปเกรดได้ด้วยนะเนี่ยเป็นไงบ้างถ้าเกิดว่าเราซ้อมโดยที่เราเติมมาแล้วอู้ได้รอบละ 1,700
โอ้ยโอ้ความเร็วจะกบขึ้นจะเป็นหมื่นเลยอ่ะ
โอ้อย่างนี้แสดงว่าอันสองได้เลยดี
ในไปอันสามยังได้เลยจะกบ
ยังไม่ได้อันสามมา 200,000
อ้าวนึกว่า 20,000
เดี๋ยวผมจะลองเก็บ1 ล้านดูทุกคนแล้วมาดูซิว่าความเร็ว1 ล้านนั้นมันจะเร็วแค่ไหนนะครับพวกนายว่าเร็วไหม1 ล้าน
น่าจะหลุดรางอ่ะจะกบ
<laughs> หลุดเลยเหรอ
พวกนายอย่าลืมรับของตรงวาเลนไทน์นะเป็นของฟรีด้วยอ่ะ
นี่ดอกไม้อันแรกคือนี่ไงรับมาแล้วดอกไม้ 1,000 ตอนนี้เรามี 2,000 ดอกกุหลาบแล้วก็สามารถใช้โอ้มันก็ประมาณนี้นี่หว่าก็ดีอยู่นะฉันว่านะ
ก็มีให้ซื้อฟรีอยู่
เนี่ยพวกนายก็อย่าลืมซื้อน้ำยามากินกันนะเว้ยมันสำคัญมากตอนนี้ทุกคนครับผมวิ่งรถไฟด้วยความเร็ว1 ล้านนะทุกคนก็ถือว่าเร็วใช้ได้แต่ดูจากหลอดด้านล่างนี้ยังห่างไกลกับไอ้ 6,000 อีกเยอะเลยว่ะ
นี่ขนาด1 ล้านนะยังช้าขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
1 ล้านน่าจะเป็นแบบ basic นะเว้ยฉันว่าต้องเป็นแบบหลัก billion หลัก trillion ไปเลยอ่ะถึงจะเร็ว
เฮ้ย
ดูดิดูอันดับหนึ่งเนี่ยมาดูเขาวิ่งด้านบนอย่างเร็ว
เฮ้ยเขาวิ่งฉิวเลยวิ่งฉิว
เดี๋ยวเป้าหมายทุกคนครับผมจะแข่งอันดับหนึ่งนี่แหละผมจะอยู่แท่นหนึ่งให้ได้จะแซงเขาให้ได้
ทำไมรูปเขาเหมือนหมาเลย
มันหมาพันธุ์อะไรว่าฉลามไม่จะเหมือนสักนิดเนี่ยทุกคนครับเราจะวิ่งไปแล้วก็เก็บเงินนะมันเหมือนว่าเราจะซื้อตรงนี้ได้ทุกคนดาวนี้มันจะเป็นเหมือนเป็นออร่าใช่ไหมมันบวกความเร็วด้วยนะคะผมตรงเนี้ยอ่ะผมลองซื้อดูสิ
โอ้ยแล้วก็เจ้ากบนายสามารถซื้อรถไฟใหม่ได้ด้วยนะถ้านายมีตังค์อ่ะ
อุ้ยอุ้ยรถไฟใหม่ๆอุ้ย30 ล้านโอ้โหเอ้ยรถไฟ Robux
ไม่มีรถไฟโลสบักด้วยอ่ะ
อันสุดท้ายคือมันเป็นเครื่องบินมันไม่ใช่รถไฟแล้วนี่
มันเวอร์วังเกินไปไหมเนี่ย
2,000 กว่า Robux ก็มันแพงกว่าทุกคนผมเอา800พอละกันนะคะเป็นรถไฟผีเป็นไงฉันเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนไหมไม่ต้องเติมเกมเยอะ
ที่นายเติมมันก็เยอะอยู่ดีแหละจะกรอบ
อ่ะเหรอเยอะเหรอว้าวเห็นด้านในโอ้โหน่าจะแรงน่าดูเนี่ยลองวิ่งดูซิอีกรอบหนึ่ง โอ้
โอ้ย
จะไม่เล่นไปทุกคนครับเร็วจัด
เอาตรงๆนะฉันขี่มาก่อนเจ้ากบอ่ะฉันไม่เห็นเจ้ากบผ่านฉันไปด้วยซ้ำอ่ะ
เพราะว่าฉันเป็นรถไฟผีแล้วป่ะนายเลยไม่เห็นกัน
เฮ้ยเร็วเหมือนผีเลยเฮ้ยเจ้ากบติดอันดับ3
ว้าวไอ้หน้าขึ้นมาแล้วว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวโดนแน่นอนไอ้กล่องเหลี่ยม
แต่เป้าหมายอย่างที่ว่าแหละคือต้องอยู่อันดับหนึ่งให้ได้ทุกคนครับเพราะว่าอันดับหนึ่งตอนนี้อ่ะรู้สึกว่าน่าจะเก๊กน่าดูตอนนี้ฉันว่าเดี๋ยวฉันจะเป็นคนที่เก๊กแทนเขาเอง จะไปแย่งบัลลังก์ของเขาแล้วแป๊บหนึ่งนะรถไฟตรงนั้นก็ทำอะไรกันทำไมโยกเยกไปมา ดูทะเลาะกันหรือเปล่า <laughs> ผมมาดูตรงนี้ทุกคนครับเห็นมันเป็นหุ้นส่วนนะทุกคนสามารถเอาคนไปนั่งกับเราได้โอ้โหน้องสาวผู้หญิงโอ้สวยๆอุ้ย แต่ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อเป็น Robux ใช่ไหมหนุ่มคนนี้คือถูกสุดทุกคนครับ599นี่คือถูกสุดเลยใช่ไหม เอเลี่ยนเป็นอะไรจะซื้อไหมวะถูกสุดอะ
ไม่ซื้อจะไม่ซื้อ
โดยที่ถ้าเกิดว่าเราซื้อใช่ไหมมันจะมีการบวกความเร็วสูงสุดแล้วก็บวกเหรียญเพิ่มด้วยนะเป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มงั้นก็ซื้อเลยดีกว่ากดขี่มาเลยทุกคนไหนดูซิอ๋อนี่ไงเราก็จะมี
โอ้ย
partner มาอยู่กับเราเสียดายไม่ใช่ตัวละครผู้หญิงอะแต่ทำไงได้นายถูกสุด
และนายชวนฉันไปเป็น partner ได้ไหมเจ้ากบจะอยากติดรถไปด้วย
เออ
ไม่เอาอ่ะฉันไม่อยากให้รถไฟฉันมีกลิ่นเค็มๆ หรือไม่ถ้าเกิดว่าเอเลี่ยนมานั่งกับฉันก็เดี๋ยวเอาหัวไปขูดรถไฟฉันเป็นรอยทำไง
เอ้ยฉันสัญญาจะไม่ทำให้เป็นรอยเลย
ก่อนนายจะพูดแบบนี้นายไปลดหัวนายให้เล็กๆลงก่อนสิฉันถึงจะเชื่อ
มันลดไม่ได้แต่ก็มันได้แค่นี้แหละฉันน่ะ
4 ล้านเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนที่ออกกำลังกายรถไฟกันดีกว่าตรงนี้มันดูวุ่นวายดีเนาะ
โอ้ยแออัดสุดๆอ่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองเก็บสักประมาณ10 ล้านเลยทุกคนครับเราจะได้ลองเทสดูว่าเราจะที่1ไหม10 ล้าน
แต่ฉันคิดว่านะเจ้ากบ10 ล้านนะก็ยังไม่เท่าอันดับหนึ่งอะเนี่ย
ฉันว่า10 ล้านน่ะน่าจะตามไม่ทันอันดับหนึ่งแน่นอนอ่ะจะเกือบ
เฮ้ยเล็งยี่ต้องเท่าไหร่อ่ะอันดับหนึ่งเขาเท่าไหร่วะ
เก็บสัก100 ล้านแม่
100 ล้าน
โอ้โห
อุ้ยถ้างั้นจะต้องแบบว่ามีของเพิ่มนั่นแหละอย่างเช่นสัตว์เพิ่มสักตัวหนึ่ง
ไอ้เจ้ากบนายลองซื้อสุ่มไหมอ่ะมันมีสุ่มไข่อยู่ใช่ไหมไข่ Robux อ่ะ
เออว่ะมันมีอยู่นี่หว่าทุกคนเราสามารถซื้อสุ่มอ่ะลองแบบว่าฟองหนึ่งหรือ3ฟองดีอ่ะ
3 ฟองไปเลยถ้าจะสุ่มทั้งที
ได้เลยฉันเชื่อใจนายเอเลี่ยน
ขอให้ได้นะ 1%
โอเคเราซื้อมาแล้วทุกคน3ฟองอันแรกคืออุ้ยตัวเดียวกันเลยเหรอ3ตัว
อ้าว
60% 3ตัวเลยเหรอเจ้ากบ
โอ้โหอะไรอ่ะไม่คุ้มเลยไม่คุ้มแต่ก็ไม่เป็นไรคือชื่อว่าเป็นสัตว์เติมก็ต้องดีกว่าสัตว์ที่ฟรีๆที่มันให้มาตอนเริ่มต้นเนี่ยจะบอกว่าตั้งแต่เล่นมาทุกคนครับผมยังไม่ได้แตะไข่ตรงนั้นเลยนะ <laughs> ยังไอ้ไข่ตรงสุ่มตรงนั้นยังไม่ได้แตะเลยสักนิด
เว้ยนายไม่ลองดูเหรอจะกรอบอ่ะ
<laughs> จะลองทำไมเอเลี่ยนฉันแบบว่าเติมแล้วว่า
เฮ้ยไข่100 ล้านไงนายมีตังค์เท่าไหร่เนี่ย
มีอยู่ 19,000 ไม่ได้นี่ไม่ทางตังเพราะว่ายังไม่ได้วิ่งเลยว่ะ
โอ้
<laughs>
ย
ไอ้พวกนายเนี่ยมีให้ซื้ออ่ะใช้แชมป์มาซื้อของด้วยตรงเนี้ย
แล้วนายตรงไหนนายอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหนมองไม่เห็นเนี่ย
นี่ ตรงที่ซ้อมมาเจ้ากบแล้วก็ทะลุมาเลยอ่ะ
อ๋อ เราสามารถใช้แชมป์ทุกคนครับในการซื้อได้ซึ่งมันจะเป็นกล่อง
กล่องสุ่มอะไรโอ้ยมีให้ซื้อใน Robux ด้วยเจ้ากบดูดิ
โอ้ว่ะเดี๋ยวลองดูละกันนะมีเอา58กันละกันไม่แน่ใจว่าคืออะไรเดี๋ยวเราจะลองซื้อแบบถูกสุด58เอ้ยเอา5กล่องดีกว่าเรามาซื้อเลยทุกคนครับ5กล่อง288ซื้อมา แล้วก็ได้ของเอ้ยมันมีเรามาคลิกตรงนี้ที่เป็นรูปเกาะอ๋อแล้วเหมือนเป็นการใส่หรอ
โอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยรถไฟใส่ชุดเกราะจะไปรบกับใครแล้วเนี่ย
อุ้ย มันเหมือนแบบเกมแนวไอ้เก็บเวลอะไรอย่างงี้เลยว่ะมันดูไม่เข้ากับการขับรถไฟ
แล้วมันมี status อะไรเพิ่มไหมอาจจะกรอบอ่ะ
มันก็มีอยู่นะพวกนายแบบว่าบวกเหรียญบวกอะไรพวกนี้ตาม step เกมนี่แหละบวกเหรียญบวกนู่นบวกนี่บวกนั่นของรถไฟ แมน
แหวน
โว้ โหเร็วมากโอ้ยแต่ส่วนอันดับหนึ่งไม่ได้วันอันดับหนึ่งเขายังเร็วเหมือนเดิมว่ะ
โอ้ยอันดับหนึ่งก็ทิ้งห่างเลย
ประมาณเกือบ100 ล้านเลยมั้งอันดับหนึ่งเนี่ย
ทำยังไงดีทำยังไงดีสงสัยต้องซ้อมมากกว่านี้ถึงจะเร็วเท่าเขา
ไอ้เอเลี่ยนนายอยู่กับฉันไหมอ่ะ
ฉันอยู่ข้างหน้านายอ่ะไม่เห็นหรอ
พวกนายก็มองดูด้านล่างสี่ตัวจะจูบกันอยู่แล้วนะ
ฉันเห็นฉลามอยู่เนี่ยฉลามกำลังจะแซงฉันเนี่ย
เอาล่ะมีสัตว์รับฟรีทุกคนครับหมูสัตว์อ่อน
สัตว์ฟรีจะได้สีแดง 18% น่ะ
บวกเท่าไหร่ดีกว่าคูณเท่าไหร่ดีกว่าของฟรีฉันไม่ค่อยอยากคาดหวัง
โอ้ย
คูณ24
<laughs> อย่างน้อยอ่ะ
ตอนนี้เรามีเงินอยู่200,000 200,000ก็ซื้อออร่านี้ได้แล้วทุกคนซื้อมาเลยแล้วเราก็เปลี่ยนใช้มาไอ้แพงสุดเอ้ยมี Robux ด้วยนี่นาพอเลื่อนลงมาดูเอาเป็นแบบว่า200 Robux พอละกันนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเติมไปเยอะแล้วนะผมเอาแค่200ทุกคนเป็นแบบอย่างที่ดีกับเยาวชนนะเราอย่าใช้เงินเกินตัว นี่13 ล้านพลังนี่ไม่น่าพอทุกคนเอาเป็นว่ามาเดี๋ยวเรามาฝึกเยอะๆเลยอันดับหนึ่งรอฉันก่อนจะไปอยู่บัลลังก์ของนายตอนนี้ทุกคนครับไอความเร็วของผมมันอยู่ประมาณที่66 ล้านนะทุกคนไหนลองวิ่งดูก่อนซิว่าความใกล้เคียงกับอันดับหนึ่งจะใกล้เคียงแค่ไหนถ้าเกิดมันยังห่างไกลอยู่ก็ไอที่บอกว่าจะอันดับหนึ่งก็คงไม่ต้องทำตามแล้วมั้ง
<laughs>
เป็นคนผิดคำพูดสักคลิปหนึ่งไม่น่าเป็นไรหรอก
และฉันไปแล้วไง
ออกตัวเล
โอ้ย
ย
พอแต่ตามหลังไปเห็นชัดๆเลยว่ารถไฟแต่ละคนอย่างเร็วขนาดแบบ 60 ล้านยังห่างชั้นกับอันดับหนึ่งเยอะเลยอันดับหนึ่งเขากี่ล้านเนี่ยมันดูตรงไหนได้เนี่ย
เฮ้ย
100 ล้านขึ้นแน่เลยอ่ะเจ้ากบ
โอ้ยสัตว์อีกตัวต้องมาแล้วไหมอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราซื้อก่อนละกันใส่อีกตัว
นายไม่มีให้ซื้อความเร็วเลยอ่ะเอาสัก1,000 ล้านเลยไง
เออว่ะถ้ามีนี่ก็ดีนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวผมซื้อสัตว์นี่อีกตัวละกันแต่เป็นสัตว์700
เออ
Robux เหมือนเดิมนะเพราะว่าไอระดับ3ตัวเนี่ยมันแพงอะทุกคนครับมันหลัก 2,000 ขึ้นน่ะใช้เงินหลักพันขึ้นแล้วมันรู้สึกว่าเปลืองถึงแม้ว่า700ก็จะเปลืองเช่นกัน
<laughs>
<laughs>
อ่ะซื้ออีกตัวหนึ่งซื้ออีกตัวหนึ่งตัวระดับอ่อน
เฮ้ยจะกบจะวนรอบหนึ่งแล้ว
เฮ้ยเอาว่ะอย่างน้อยก็มาถึงอันสุดท้าย
เฮ้ย
แต่ยังห่างอันดับหนึ่งอยู่นะครับเราอาจจะไม่ต้องอันดับหนึ่งก็ได้อันดับสองก็หล่อเหมือนกัน
โอ้ยนี่เจ้ากบที่หนึ่งอ่ะเขา rebirth 17 รอบเองอ่ะไม่ห่างจากนายเท่าไหร่อ่ะเนี่ย
ของฉัน10 รอบก็ใกล้เคียงกันอยู่นั่นมารถไฟหรือว่าหนอนโดนน้ำร้อนวะนั่นน่ะ
เขาเด้งแบบนี้นายต้องช่วยเขาแล้วนะเจ้ากบเอายันมาแปะเขาที่อาจจะถูกผีสิง
<laughs> ร่างทรงเข้ารถไฟหรือเปล่าผมมาทุกคนครับจะเก็บให้ถึง200 ล้านเลยละกันถ้า200 ล้านยังชนะอันดับหนึ่งไม่ได้นะแล้วก็ไปสี่รออะไร
เออไม่อยู่แล้ว
อยู่ทำไมแล้ว200 ล้านยังมันแซงไม่ได้เนี่ยทุกคนครับ200 ล้านเรียบร้อยแล้วครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มแข่งกันเลยดีกว่าอันนี้เขาแข่งกันอยู่ป่ะ
แข่งกันอยู่อะเจ้ากบ
เดี๋ยวผมจะรอรอบหน้าเลยแล้วกันนะทุกคนครับก็แข่งพร้อมกันผมจะมาดูตรงนี้ก่อนเรายังไม่ได้มาดูเลยอ๋อมันมีหลายโลกนะพวกนายซึ่งโลกต่อไปถ้าเกิดว่าเราอยากไปเราต้องมีความแรงอยู่ที่10 trillion
โอ้แค่100 ล้านยังไม่ถึงเลยตอนเนี้ย
ถ้าเกิดว่าเราอยากไปทะเลทรายนี่มันเป็นค่า AA นี่คือฐานหรือเปล่าฐาน AA ป่าวะ
เฮ้ย
โอ้โห AA นี่คืออะไรอาซิโบสโบอย่างงี้ป่ะขอไม่ไปแล้วกันขออยู่โลกนี้แหละ
แค่โลกนี้ก็ปวดหัวเนี่ย
แล้วนี่ก็ยังไม่เลิกเด้งนะไปเลย
ไปเลยดิ
ที่สองอยู่ดี
นึกว่าตามไม่ทัน
ไม่ทำไมกันนะโอ้แสดงว่าที่หนึ่งนี่เขาอาจจะไปหลัก billion แล้วหรือเปล่า
โอ้ยเล่นคนเดียวไปเลยทั้งนั้นน่ะ
เฮ้ยสงสัยเลยว่าเขาเล่นเนี่ยเขาเล่นสายฟรีหรือว่าเขาเป็นสายเติมละเนี่ย
ทำไมโหดขนาดนี้
ดูยังไงก็ต้องมีเติมบ้างแหละดูทรงเนี่ยสายฟรีไม่น่ามาไกลขนาดนี้
เล่นสายฟรี10 ปียังไม่รู้จะทำได้เท่าเขาหรือเปล่าเลย
<laughs>
เอาเป็นว่าทุกคนครับไปเลยแล้วกันนะพอแล้วทุกคนไม่แข่งแล้วท้ออยู่อันดับ2ก็ดีเหมือนกันแหละก็หล่อเหมือนกันก็มีหน้าโชว์อยู่ตรงกลางเท่ๆด้วย
กบเลียนล้านไม่ใช่กบล้ามเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้ามกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้านกบเลียนล้านไม่ใช่กบล้ามเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้ามกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้าน